สวัสดีครับ
มีอะไรตาม
วันนี้ก็ จะพามาชม เงินพดด้วงนะครับ เป็นเงินพดด้วงตราครุฑ อยุธยานะครับ ดูดูดูครับพี่ๆสภาพสมบูรณ์เลยครับผม ไปชมกันครับผม นี่ครับ
มะนาวเก่ง
สภาพ
เรียบร้อย
จีบเลย
ตลก
เฮียซ้ำ
เฮ็ดอันเฮียเฮียเขาจะดัน
หา อ๋อหายกันเหรอ อันนี้ก็
อันเล่นหน่อยนึงเหรอ
เป็นครุฑนะครับ ตัวนี้เป็นครุฑด้วง1 บาทตราครุฑนะครับ เป็นของอยุธยานะครับ สภาพค่อนข้างที่สมบูรณ์เลยนะครับ ขนาด1 บาทนะครับ อีกเม็ดก็เหมือนกันครับ แต่สภาพมัน ตอกไม่เต็มนะครับ ตาบนเต็ม แต่ตาหน้าไม่เต็ม แต่เห็นเป็นตัวครุฑอยู่นะครับ นี่ครับ ก็พามาชมพอประมาณเนาะ ลองอัดคลิปประมาณ1 นาทีดูครับ ให้ดูแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวก็ลงลงละ นะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะดูจบกันไหมครับ1 นาทีเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพดด้วง1 บาทอยุธยานะครับ ตราครุฑ เดี๋ยวผมมาทำคลิปยาวให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว